แรกของผมที่ได้เข้าโรงหนังกันนะครับ
มาดูข้างหลังข้างหลังข้างหลังใครข้างหลังใคร
ดูนะครับว่าข้างหลังนี่เป็นใครครับ
หันไปหลัง
ใครครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนิยม RaisomChannel นะครับ แล้ววันนี้พวกเราก็จะไปที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ เพื่อที่จะไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมนอกโรงเรียนนะครับ และวันนี้ผมก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยนะครับ ตื่นเช้ามากเลย เดี๋ยวผมต้องไปรับเพื่อนผมอีกไม่รู้ว่าเพื่อนผมตื่นยัง วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ วันนี้ยังง่วงนอนอยู่เลย นะครับ เพื่อนผม ไม่รู้ว่าตื่นยังครับเดี๋ยวผมไปรับเพื่อนมาครับ ไปครับ นี่นะครับจิงมองก็ตื่นแล้วนะครับ วันนี้ตื่นเช้านะครับจิงมอง
6 โมงครับ
รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นครับ
คิดว่าโรงหนังเป็นยังไงบ้างวันนี้
ไม่รู้ครับ คิดว่า มัน บ้านนี่ ไม่รู้ครับ
จิงมองอยู่รถคันไหนครับ อยู่รถคันที่เท่าไหร่ครับ
อันที่ 5ครับ
ครับ อยู่กับคุณครูอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ครูนี้ครูวาครูน้ำหวาน
<laughs> ไม่ธรรมดาเลยล้างหน้ายังครับ
ล้างแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เอากระเป๋าครับ
เตรียมตัวใช่ไหมครับ ครับ พงพัฒน์ตอนนี้กำลังรอใคร
รอจิงมองครับ
แล้วจิมองกำลังถ่ายอยู่ทำอะไรอยู่
จิงมองก็กำลังล้างหน้าครับ เมื่อกี้บอกว่าล้างแล้ว
ล้างแล้วครับ
<laughs> พงพัฒน์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่โรงเรียนครับ นี่นะครับ เราก็จะนั่งรถแบบนี้ไปนะครับ
รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะ
รถเคี้ยวครับ
รถคิวสีอะไร
สีเหลืองครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นี่
กำลังมาโรงเรียน
ดู เมื่อกี้เห็นตัวเล็กน้อยเอง แต่มาดูที่ในโรงอาหารนี่แบบ เขาไม่โคตรเยอะเลยอะ วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกอยากไปมากแล้วครับ
หิวไหมวันนี้
ไม่ค่อยหิวครับกินแล้วครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ไก่อะไรเนี่ย
ไก่ทอดครับพี่เขาจะมาแย่งกินแล้วครับ
เหนื่อยวะ เดี๋ยวมา
ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลย
ลองดูลูก
ตอนนี้ครูยาใหม่กำลังจัดป้ายกันนะครับ พัดเลยนะครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงครับ
สนุกอยากไปดีใจ
ตื่นกี่โมงครับ
6:30ครับ
โอ้โหตื่นสายกว่าผมนิดเดียวครับ
ครับ
ผมตื่น5 โมงอะ เดินทางแล้ว
มีคนจะเอายาดมไหม เราต้องลบอะไรสักอย่าง
กูสารร่วมนะคุณจะ
ข้ากูโกมเลยถ่ายรูป
พี่แม่ครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปเซ็นทรัลเชียงรายค่ะ
ไกลไหมครับ
ไกลอยู่นะ
ประมาณกี่ชั่วโมง เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงหนังกันเรียบร้อยแล้วครับกว้างมากเลยนะครับ ตอนนี้ เราอยู่กับเพื่อนๆและคุณครูนะครับ ไม่รู้ว่ารถคันอื่นเขาไป ตรงไหนครับ คือ อาจจะไปที่โรงหนังอะไรรู้สึกยังไงวันนี้
ไม่เคยมาเลยค่ะ
จะขึ้นแล้วครับจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะครับ โอ้นี่ไงเพื่อนๆเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ละ เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้ภัย เราไปคุยกับผู้ภัยกันนี้ครับ คุณสันครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปถามผู้ภัยกันดีกว่า ครับเชิญเชิญ เชิญ ผู้ภัยครับสวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ยูทูบเบอร์อยู่ครับ
อะไรนะ
ยูทูบเบอร์อยู่
ยูทูบเบอร์อยู่
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คือกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย
กล้องหลังครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ พบกับ Pigkaploy นะคะ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับ
ได้เจอกับนิยมนะคะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ก็ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ขอบคุณครับ ผมกำลังเสิร์ฟอาหารให้เด็กๆนะครับ ผมก็เด็กเหมือนกัน
ไม่ให้นิยมได้ไหม
ได้ครับได้
เอาขาดอีก
นี่แล้วก็ได้พิซซ่าแล้วนะครับ
ผมก็กินเสร็จไปเรียบร้อยครับมาดูพี่ของพี่ทำมาครับ โอ้ยพี่ไม่เหลืออะไรเลยเสีย ชื่อก็ไม่เหลือ ชื่อก็ต้องกินครับเพื่อแม่มันเหลือ เอาละครับเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วก็เราจะได้ไปดูหนังครับ ได้ไปดู เดี๋ยวไปดูกันนะ
ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโรงหนังแล้วครับเป็นครั้งแรกของผมที่ได้เข้าโรงหนังกันนะครับ
มาดูข้างหลังข้างหลังข้างหลังใครข้างหลังใคร
ดูนะครับว่าข้างหลังนี่เป็นใครครับ
หันไปหลัง
พลอยครับโอ้โห ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ตามผมมาเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันนะครับ ได้รับไก่ KFC จาก นี่ครับที่เราไปกินที่ซันมากินนะอย่าลืมมากินนะครับ ชื่อร้านไม่รู้ เดี๋ยวไปดู
ตอนนี้เราจะไปขึ้นรถกันนะ จะไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พวกเรา3คนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย